พระพุทธองค์ทรงสอนไว้ในอริยมรรคมีองค์แปด นะซึ่งถือว่า เป็นหนทางแห่งการพ้นจากทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงได้ นอกจากนี้แล้ว นะพวกเราทุกท่านทุกคนที่สามารถที่จะ เข้าวัดปฏิบัติธรรม และก็รู้เท่าทันจิตของตนเองนี่เป็นหลักสำคัญ การรู้เท่าทันจิตของตัวเองนี้ นั่นก็คือการรู้นะว่า ขณะนี้เรากำลังทำอะไรขณะนี้เรากำลังทำกิจเช่นไร ทำในสิ่งที่ควรทำทำในสิ่งที่ไม่ควรทำ ทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ทำในสิ่งที่เป็นโทษทำในสิ่งที่เป็นสาระทำในสิ่งที่เป็นอสาระนั่นก็คือไม่มีประโยชน์แก่ตัวตน ฉะนั้นแล้ว